เวลา มันจะเป็นจังหวะของโอ้ยนี่ไงจังหวะที่ผมพูด มันจะเป็นจังหวะแบบนี้แหละ จังหวะหัวใจใครคิดจะรัก นี่แหละครับ จังหวะที่บอก โอ้โห พอเลย พอเลยจบรอบนี้จบพอครับ ทุกคนแล้วไหลไม่หยุด เห็นไหมที่ผมบอกแบบนี้เลยครับ แบบนี้เป๊ะๆคือมันจะไหลเป็น step เว้ย แรกๆมันจะบวกน้อยหน่อย บวกน้อยหน่อย บวกนะ ฮัลโหลครับอยู่กับจ๊อดจอออหลังวัดครับ ไม่ใช่จอร์ดในวัด ไม่ใช่จอร์ดข้างวัด ไม่ใช่จอร์ดหน้าวัด ต้องเป็นจอร์ดหลังวัดเท่านั้นนะครับ ของแท้แน่นอนถูกต้องตามกฎ จราจรที่ตั้งไว้ งงงอ่ะ มากระจอก็ต้องมากระจองจ้า มาจอร์ดมาจองตอนนี้เริ่มเลยดีกว่าหนึ่งร้อยบาทคราวก่อนงวดที่แล้วทำไว้ดีครับ ผลงานเราน่าประทับใจมาก ผมชอบมากกับการที่เอามาแค่หนึ่งร้อยบาท แล้วกูแตกเป็นหมื่น โอ้ใครยังไม่ได้ดูไปดูนะครับ คลิปก่อนหน้าฮะโอ้สุดๆจริงๆครับ เอาเอาซะผมแบบ แบบยังไงอะแบบ แบบวันนั้นคือไม่ทำอะไรเลยอะใช่ไหมคือนอนแบบ โอ้โหสบายอกสบายใจกอดอกกอดคอกอดพุง ไม่ต้องทำอะไรแล้ว จริงๆแบบสบายใจอะ แต่ว่าวันนี้ก็ ต้องรอดูนะว่าจะสามารถไหม เพราะว่ามันก็ไม่ใช่ว่าทุกครั้งนะ ที่มันจะดวงมันจะอยู่กับเราเนาะ เราก็ต้องเรียกว่าสู้ๆกันหน่อยนะครับ อืม ของวันนี้มันอยู่ที่ดวงอะนะครับ สุดท้ายแล้วเนาะ มันไม่ใช่ว่า มันจะได้ไปทุกทีทุกหนหรอก มันไม่มีอะไรยืนยันนะครับ ใช่ไหม เราดูวันนี้สิบสามบาท สิบสามบาทอะเอา โอ้ย อ่ะ อ่ะแต่ว่ามันไอ้ไม่แน่มันเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มมันเพิ่งเริ่ม จะเพิ่งใจร้อน ค่อยๆไปค่อยๆไป ไหนลองดูดีว่า โอ้โหยากกว่าวันนี้ดูดูท่าจะยากกว่าผมต้องเพิ่ม bet ละ bet ห้าบาทแล้วกัน ถ้า bet ห้าบาทอาจจะไหวอยู่ครับทุกคนค่อยๆเล่นไป เนาะ โอ้โหเนาะเนาะก็เฮียแล้วโอเคได้เข้าฟรี <gasps> นึกว่าจะไหลยาวๆตังกูหมดไอ้เฮีย โอเคไหนดูดีรอบนี้ฮะ ว่าคันหัว ยังไง ยังไง ค่อยๆไปครับโอเคโอเคเลยครับแบบนี้โอเคเลยครับ ได้อยู่ครับ ดีอยู่ครับผม มีอีกเบอร์ โอ้ย โอ้ยมาแค่นี้เลยเหรอแล้วมันมาแค่นี้แล้วมันก็ไปเลยเพื่อนเอ้ยเอาดูมัน โอ้โหทุกคน มาแบบดอกเข้าไม้แรกๆให้ดีใจแล้วก็คือเงียบเลยครับไม่มาอีกแล้ว ไม่มาเลยยันไม้สุดท้ายเลยเหรออ๋อไม้สุดท้ายได้อยู่ แล้วไหลมาสองทีแบบนี้ฮะได้มาหน่อยหนึ่งจะห้าบาทเนี่ย <laughs> เออ สี่สิบห้าบาทอะเอาดูมันทำของผมดิเอา โอ้ต้อง bet ห้า bet เยอะกว่านี้ไม่ไหวสู้ไม่ได้ครับอุ้ย อุ้ย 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 แล้วเขาไหลยาวครับแล้วเขาไหลยาวครับเก้าสิบบาทครับเขาไหลยาวจัดครับเนี่ยเอามา เรามีให้แก้ตัวนะ เมื่อกี้แค่สี่สิบกว่าบาท bet ห้าบาทเลยเด้อ แต่ bet ห้าบาทก็ไม่ได้เยอะนะจริงๆแต่ว่าเรามีแค่ร้อยเดียวอะคืออุ๊ยโอเค โอเคเลย แบบนี้แหละใช้เลยโหแต่ซ้อนเข้าไปอีกบวกสิบเป็นไงเนี่ย น่าเศร้ายิ่งนักที่ตัวคูณนะไม่คูณทับไปเรื่อยๆไม่งั้นน่ะนะ โหบวกสิบมาคือ มึงก็ไม่ได้สักได้สักครั้งเลยมั้งที่บวกไม่ไม่ให้กูสักครั้งเลยมั้ง อุ้ยแล้วเข้าตรงนี้ทองทองมาแบบนี้ครับนั่นแหละฮะ นั่นแหละครับเห็นไหม วันนี้มันก็ไม่ใช่วันนี้มันก็ไม่ใช่ว่ามันดีนะทุกคนนะ มันอาจจะมีเข้าซ้อนอาจจะมีอะไรแต่ว่าอย่างว่าเห็นไหมมันก็เฉยๆอ่ะ มันไม่เหมือนวานก่อนใช่ป่ะที่แบบโอ้โหเป็นหมื่นทุกคน วันนี้คือ สามร้อยอ่ะ ก็ก็คือเกินน้ำลายแล้วอ่ะแบบยังไงอ่ะ อ้าว กูนี่ฝืดคอหมดละ รอมึงเนี่ย โอเค โหไม่ค่อยไหลเลยไหลไม่ค่อยดีไหลไม่ไหลไม่ดีเลยเพื่อนไหลไหลไหลเบาจัดเลยนะฮะ มาจองสองนี่เป็นเกมที่ถ้าเครื่องติดแล้วมันจะไหลยาวนะและไหลแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับเป็นเป็นเกมที่ใช้เวลาเล่นสักพักหนึ่งด้วยแหละ มันจะไม่ใช่เกมที่มาถึงแล้วได้เลยนะมันจะเป็นเกมที่ใช้เวลา มันจะเป็นจังหวะของโอ้ยนี่ไงจังหวะที่ผมพูด มันจะเป็นจังหวะแบบนี้แหละ จังหวะหัวใจใครคิดจะรัก นี่แหละครับจังหวะที่บอกโอ้โหพอเลยพอเลยจบรอบนี้จบพอครับทุกคนแล้วไหลไม่หยุด เห็นไหมที่ผมบอกแบบนี้เลยครับแบบนี้เป๊ะๆคือมันจะไหลเป็น step เว้ยแรกๆมันจะบวกน้อยหน่อยบวกน้อยหน่อยบวกนะ แรกๆจะไม่บวกแล้วจะมาค่อยๆบวกบวกนิดนิดนิดแล้วมันจะค่อยๆหนักขึ้นเรื่อยๆนะมาจองเป็นอย่างนี้นะมาจองสองนะเท่าที่ผมสังเกตมานะเออเป็นอย่างนี้แทบทุกทีเลยเพื่อนเนี่ย ถ้าแถมให้อีกครับสุดท้ายแถมมาอีกยังมีแถมมาอีกนิดนึง ยังมีอีกครับ อีกไหมได้อีกไหมสักสองหลักร้อยกว่าบาทสี่สิบบาทเอา ให้มันเป็นสองสองพันสองไม่ได้ หนึ่งพันเก้าร้อยว่ะไอ้เหี้ย โอเคเลยพอได้เลยผมว่าโอเคแหละก็ประมาณนี้แล้วกันนะคือ คือคิวกะว่าผมเล่นไปเรื่อยๆนะแต่ว่าตอนนี้คือแตกแล้วมาสองพันแล้วโอเคแล้วเพื่อนๆนะเอาไว้คราวหลังเดี๋ยวผมมาซ้ำให้อีกแล้วกันนะครับแต่ว่าวันนี้ขอขอพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะโอ้ย มัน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 อิ่มอ่ะ <laughs> มันอิ่มแล้วไงทุกคนนะต้องเล่นแล้วต้องมี limit นะครับอย่าเล่นแล้วจะฝืนเอาอย่าเอาเอาอย่างเดียวนะครับวันก่อนที่ผมได้เยอะเพราะว่าผมฟุกจริงๆดวงจริงๆนะคือวันนี้คือได้แล้วผมรู้สึกว่าเออมันพอแล้วก็พอนะครับอย่าไปฝืนเล่นให้มันเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วมันจะกลายเป็นว่าเราจะคุมตัวเองไม่อยู่นะครับเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ติดตามช่อง จ๊อดหลังวัดเอาไว้ด้วยนะครับแล้วถ้าใครอยากลองเล่นก็สามารถติดต่อเอ่อทำอะไรครับผมทิ้งอะไรไว้ข้างล่างเรียบร้อยแล้วถ้าอยากลองเล่นนะแต่ถ้าไม่อยากลองเล่นไม่เป็นไรครับเอาเป็นว่าเอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนอยากเห็นคลิปไหนแบบไหนเกมอะไรทุนเท่าไหร่เม้นบอกกันเลยวันนี้จอร์ดขอตัวลาไปก่อนจ้าสวัสดีครับ